สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้จะพาไปดูทำ ทอดอกไก่บ้าน เป็นไก่ดำด้วยนะคะ วันนี้เป็นเมนูพิเศษเพิ่งได้ทานครั้งแรก นี่ก็มีส่วนผสมอกไก่สด แล้วเราก็ เตรียมมา ก็เตรียมพริกไทย อันนี้คือจะเป็นส่วนผสมที่จะเอาไปใส่ตำไต่นะคะ กระเทียม น้ำตาลทราย แต่เราใส่กะปริมาณตามที่ว่า ซีอิ๊วขาว ใส่กะปริมาณตามที่ว่า ส่วนที่เรามีเนื้อแค่ไหน แต่ของเรานี่ไก่ตัวเดียวก็จะมีแค่2อกนะคะ ไม่ ก็ใส่ส่วนผสมคือน้อยมาก นี่เราก็ตำพริกไทย เป็นพริกไทยดำนะคะ พริกไทยนี่เราไม่มีแบบ ไม่จำเป็นนะคะ เราไปซื้อได้เป็นพริกไทยดำ เราก็ตำพริกไทยดำ แต่ถ้าจะเป็นพริกไทยขาวก็ได้นะคะ อะไรก็ได้พริกไทยขวดก็ได้ ถ้าคนไม่ขยันตำก็เอาแบบขวดเลยก็ได้ค่ะ แต่เรานี่เรามองว่าตัวเป็นพริกไทยเม็ดจะมีกลิ่นหอมมากกว่า คือช้านิดนึงเอามาตำเอง แต่ว่ามันจะหอมมากกว่านะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ได้รับประทานไก่ตัวสีดำเนี่ย คือไม่ได้โฟกัสไปซื้อไก่สีดำนะคะ บอกเขาว่าซื้อไก่ตัวหนึ่ง เขาก็ขายให้มามันก็เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ก็เลยต้องมาทานแบบนี้ แต่ว่า ดูเนื้อเขาก็เยอะนะคะ ไก่สีดำจะมีเนื้อเยอะอยู่ หลังจากที่ตำพริกไทยกระเทียมเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยละเอียดนะ ตำละเอียดเลยได้เลย เราก็ตักนะคะ ตักพริกไทยกระเทียม ตักไปใส่ ที่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ ส่วนผสมใส่ไปได้เลย ครบทุกอย่างเลย ใส่พริกไทยกระเทียม ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เนี่ยใส่ให้ครบเลยนะคะ ก็กะปริมาณ ไม่ให้เค็มมากไปหวานมากไป เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าแล้วก็ ทิ้งไว้ ถ้าไก่บางชนิดนะ คือต้องทิ้งข้ามคืนเลย เพื่อให้เข้าเนื้อ แต่ถ้าไก่บางชนิด ไก่ชนิดนี้เราเพิ่งทำครั้งแรกนะ เดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังตอนจบว่านุ่มหรือไม่นุ่มนะคะ อันนี้เราทิ้งไว้ไม่กี่นาทีนะคะ เราก็ทอดเลย นี่ค่ะ แล้วก็เตรียมกระทะ ตั้งกระทะต้องให้กระทะร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำมัน คือถ้ากระทะไม่ร้อนมันจะติด กระทะ ใส่น้ำมันลงไป พอกระทะร้อนได้ที่ กระทะร้อนได้ที่ก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปแล้ว แต่คราวนี้ขั้นตอนการทอดนี่พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราใส่กระเทียมพริกไทยเนี่ย มันจะไหม้ง่าย ก็คือต้องใส่ใจ ต้องเฝ้า ต้องอยู่ใกล้ๆนะคะ ดูแลตลอด ไม่งั้นไม่ออกมาสวยงามแน่ แต่เราก็ทิ้งไปทำนู่นทำนี่ได้เป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้ไหม้ง่าย ขนาดนี้ นี่เหลืองได้ที่แล้วหอมกรุ่นเลยนะคะ ลองดูน่าทานหรือยัง <laughs> เหลืองได้ที่แล้ว และก็ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ วันนี้เราไม่มีผักไม่มีเครื่องเคียง อันนี้เป็นต้มยำถ้วยเก่าเมื่อวานตอนเย็นนะคะ แล้วก็เสิร์ฟข้าวสวยร้อนได้เลย เดี๋ยวก็ต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตบท้ายด้วยขนมหวานนะ บ๊ายบายค่ะ